สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับเช้าวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนได้เข้ามาพร้อมใจกันที่จะสงบจิตสงบใจในการที่พวกเราจะตั้งใจฟังพระดำรัสของพระบิดาเจ้าที่จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันสำหรับวันนี้วันที่สามธันวาคมพระองค์ทรงตรัสว่า อย่าแปลกใจหากพบว่าความคิดของเจ้าเป็นเหมือนสนามรบที่ถูกโจมตีอยู่เสมอลูกเอ๋ยจงอย่าท้อใจเลยเมื่อเจ้าดิ้นรนแสวงหาเราและชีวิตที่เต็มไปด้วยสันติสุขเจ้ากำลังอยู่ในสงครามฝ่ายจิตวิญญาณความชั่วร้ายเกลียดชังความสัมพันธ์อันสนิทสนมระหว่างเราและเจ้าและลูกสมุนของมันก็จะพยายามอย่างยิ่งที่จะทำลาย ความสัมพันธ์นั้น เมื่อใดที่เจ้าพบว่ากำลังอยู่ท่ามกลางการต่อสู้ฝ่ายจิตวิญญาณจงร้องเรียกนามของเราว่าพระเยซูโปรดช่วยข้าพระองค์ด้วยแล้วในทันใดนั้นเองการรบนั้นก็จะเป็นของเราหน้าที่ของเจ้าคือเชื่อวางใจในเราเป็นผู้ต่อสู้แทนเจ้า นามของเรามีฤทธิ์อำนาจอย่างไร้ขีดจำกัดในการปกป้อง และอวยพรหากใช้ในทางที่ถูกเมื่อสิ้นยุคมาถึงทุกชีวิตในสวรรค์บนแผ่นดินโลกและใต้พื้นแผ่นดินโลกจะคุกเข่าลงกราบเมื่อนามของเราเป็นที่ป่าวประกาศคนที่เคยใช้นามของเราไปในทางที่ผิดจะล้มลงด้วยความเกรงกลัวในวันอันยิ่งใหญ่นี้แต่บรรดาผู้ที่เอ่ยนามของเราด้วยความไว้วางใจจะได้รับความชื่นชมยินดีเป็นล้นพ้นสุดจะพรรณนาลูกเอ๋ยนี่คือความหวังอันยิ่งใหญ่ของเจ้าในช่วงเวลาแห่งการรอคอยการกลับมาของเราอาเมนให้เรามาฟังในข้อพระคำ ในเอเฟซัสบทที่หกข้อสิบสอง เพราะว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือดแต่ต่อสู้กับ ผู้ ครองศักดิเทพเทพผู้ครองพิภพในโมหะความมืดโลกนี้แต่ ต่อสู้กับเหล่าวิญญาณที่ชั่วในสถานฟ้าอากาศ หนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดข้อสี่สิบเจ็ด และชุมนุมชนนี้ทั้งสิ้นจะทราบว่าพระเจ้ามิได้ทรงช่วยด้วยดาบหรือด้วยหอกเพราะว่าการรบครั้งนี้เป็นของพระเจ้าพระองค์จะทรงมอบท่านไว้ในมือของเราทั้งหลายฟิลิปปีบทที่สองข้อเก้าถึงข้อสิบ เหตุฉะนั้นพระเจ้าจึงได้ทรงยกพระองค์ขึ้นอย่างสูงและได้ประทานพระนามเหมือนนามทั้งปวงให้แก่พระองค์เมื่อ เพราะพระนาม ทุกคุกเข่า ในสวรรค์ที่แผ่นดินโลกใต้ พื้นแผ่นดิน โลก จะคุกเข่าลง กราบพระเยซู หนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อแปดข้อเก้าพระองค์ผู้ที่ท่านทั้งหลายยังไม่ได้เห็นแต่ท่านทั้งหลายยังรักพระองค์แม้ว่าขณะนี้ท่านไม่เห็นพระองค์แต่ท่านยังเชื่อและชื่นชมด้วยความปิติยินดี เป็นล้นพ้นเหลือที่จะกล่าวได้ แก่ วิญญาณจิตของท่านทั้งหลายจึงได้รับความรอดเป็นผลแห่งความเชื่ออาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักและเมตตาลูกทุกคน เป็นห่วงเป็นใยทุกคนอยากให้ทุกคนพ้นจากบาปพ้นจากทุกข์พ้นจากการเจ็บไข้ได้ป่วยพระองค์ได้ทรงเมตตาดูแลเลี้ยงดูให้ทุกคนมีกินมีใช้ไม่อดอยากประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินปัญหาในครอบครัวพระองค์ทรงช่วยเหลือให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จพระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมากราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านค่ะ